รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ซี พี แรม จาวิรัตฟู้ดส์ Blue Shop Regene Collagen
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันทุกวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง AMARINTV HD สามสิบสี่ แห่งนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยก่อนอยู่ในงานสถาปนิก หกแปด นะคะ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เป็นการรวบรวมนะคะ สถาปนิกนะคะ มารวมตัวกันมากที่สุด รวมทั้งถ้าใครมาชมที่งานนี้ จะได้เห็นผลงานการออกแบบมีนวัตกรรม หรือว่ามีสินค้านะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของสถาปนิกการออกแบบต่างๆ มาโชว์ให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ และเดี๋ยววันนี้ก่อนจะเก็บภาพบรรยากาศของทั้งงานมาฝากคุณผู้ชมเลย วันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากบ้างไปติดตามค่ะ
Talk of the Town.
ผู้ชมคะ ถ้าใครมาเที่ยวงานสถาปนิก หกแปด ก็จะได้เห็นนิทรรศการที่น่าสนใจอย่างที่ยืนอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นผลงานการออกแบบของนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆ จะได้เห็นทั้งการรีโนเวทจากเก่ามาใหม่เป็นยังไงนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมก็จะพาไปดูอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจของกระทรวงพาณิชย์ คืองานมหกรรมขับเคลื่อนธงฟ้านะคะ เศรษฐกิจภูมิภาคคราวนี้นะคะ อยู่ในคอนเซปต์ชูใจวัยเก๋าไปที่จังหวัดสุรินทร์กันค่ะ ไปดูว่าวัยเก๋าหรือว่าวัยไหนๆเนี่ยเขาไปช้อปปิ้งกันอย่างครึกครื้นด้วยสินค้าคุณภาพราคาประหยัดยังไงบ้างค่ะ
พาณิชย์ร่วมจัดงานมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ภายใต้โครงการชูใจวัยเก๋านำผู้ผลิตผู้ประกอบการและกลุ่มเกษตรกรรวม สิบ หมวดสินค้ากว่า หนึ่งพัน รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อลดภาระค่าครองชีพและเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้า
ก็งานชูใจวัยเก๋าเป็นงาน เหมือนงานธงฟ้าราคาประหยัดนะครับที่ต้องการเน้น เรื่องการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนโดยการลดภาระค่าครองชีพนะครับเพราะนั้นสินค้าที่เอามาเนี่ย จะลดราคามากบางชิ้นนี่ลดถึง หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าลดมากเป็นพิเศษทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ด้วยราคาที่ไม่แพงแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับเพราะนั้นเป็นโอกาสของผู้บริโภคของพี่น้องประชาชนที่จะได้มาซื้อซื้อสินค้าราคาถูกคุณภาพดีตรงนี้นะครับ
โครงการชูใจวัยเก๋าเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ร่วมมือกับผู้ประกอบการทั้งในส่วนผู้ผลิต ผู้จำหน่าย ห้างค้าส่งค้าปลีก ลดราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงวัยทั่วประเทศ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน และได้จัดกิจกรรมออกบูธจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพได้ หนึ่งหมื่น ล้านบาท สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้มากกว่า สามหมื่น ล้านบาท
ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดนครพนม ไปดูกันว่ามหกรรมธงฟ้าของกระทรวงพาณิชย์ที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคที่นครพนม เขามีของดีของเด็ดสินค้าลดราคาชูใจวัยเก๋ายังไงบ้าง ไปติดตามค่ะ
พาณิชย์จัดงานมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดนครพนม ภายใต้โครงการชูใจวัยเก๋านำสินค้าอุปโภคบริโภค สิบ หมวดกว่า หนึ่งพัน รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่ น้ำตาล น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ หมูเนื้อแดงมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนและผู้สูงวัย เพื่อลดภาระค่าครองชีพ และเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้า
กระทรวงพาณิชย์นะครับยกทีมมาเปิด ชูใจวัยเก๋านะครับเป็นร้านธงฟ้า ที่นครพนมนะครับ มีการประชุมครม.สัญจรที่นครพนมในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็เลยอยากให้ประชาชนชาวนครพนมเนี่ยมีความดีใจนะครับเรามาขายสินค้าราคาถูกให้กับ พี่น้องชาวนครพนมนะครับอย่างนี้ครับ ขอยืนยันนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราควบคุมราคาสินค้ามาตลอดนะครับราคาสินค้าเนี่ยไม่ได้แพงนะครับทำไมถึงไม่ได้แพงพิสูจน์อย่างไร แบงก์ชาติแบงก์ชาติบอกไปทางกระทรวงการคลังว่าเงินเฟ้อต่ำกว่าคาดก็แสดงว่าที่เราควบคุมสินค้าราคาสินค้าเนี่ยเราควบคุมอยู่อยากให้เศรษฐกิจกลับกลับมาดีเรารัฐบาลเนี่ยทำเต็มที่นะครับการส่งออกเนี่ยขยายได้ถึง สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นับเป็นสินค้าคุณภาพและราคาประหยัดที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เลือกสรรมาให้ ทั้งสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพครบถ้วน ของกินของใช้ ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพ และยังเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างสภาพคล่องในระบบ สอดคล้องกับนโยบายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสของรัฐบาล
ไปดูเรื่องราวของอาหารกันบ้างกับ ซี พี แรม นะคะ ซึ่งเป็นนักพัฒนาสร้างสรรค์อาหารมาโดยตลอด คราวนี้ค่ะได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารและเบเกอรี่มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ เมนูค่ะ
บริษัท ซี พี แรม จำกัด เปิดตัว เอฟ เทค ศูนย์ความร่วมมือและแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีอาหาร หวังเพิ่มขีดความสามารถอุตสาหกรรมอาหารของไทย พร้อมผลักดันไทยเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมอาหารโลก
เอฟ เทค เราเนี่ยเป็นประตูนะครับสำหรับให้ทุกๆ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอุตสาหกรรมอาหาร สามารถที่จะเข้ามาสร้างความร่วมมือและก็แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะครับแม้กระทั่งเรื่องของความยั่งยืนนะครับ เทคโนโลยีอะไรที่สามารถสร้างความยั่งยืนก็ถูกมาร่วมมือกัน มาแลกเปลี่ยนกัน แบ่งปันและนำไปปฏิบัติให้มันเกิดผลด้วยเช่นกันนะครับ ไม่เพียงแต่ตัวอาหารเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นว่าเราสามารถที่จะลด food loss ได้ไหมในกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำมานะครับทำให้การใช้พลังงานใช้น้ำใช้ดินใช้ทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้มันจะสร้างทั้งความมั่นคงและสร้างทั้งความยั่งยืนด้วยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าในประเทศเนี่ยเราพัฒนาได้อีกเยอะ แต่ถ้าเผื่อเราไม่มีความร่วมมือและแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกันเนี่ยนะครับเราก็ซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แล้วเราก็ตามหลังต่างประเทศอยู่เรื่อยนะครับ ถ้าเผื่อเราได้พัฒนาเราใช้วัตถุดิบในประเทศใช้บุคลากร แล้วเราสามารถขายออกไปโดยไม่ต้องนำอะไรที่จากข้างนอกมา เพราะว่า local content มีเยอะมากเลยนะครับ เรามีวัตถุดิบดีๆเยอะมากเลย แต่เราถูกละเลย เพราะฉะนั้นมันจะถูกทำอาหารที่ ทั่วโลกไม่มีนะครับ อาจจะมีอยู่ในประเทศไทยที่เป็นวัตถุดิบของไทยเรา เมนูแบบไทยๆเราแล้วมีดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
เอฟ เทค จะมีบทบาทในการทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางสร้างความร่วมมือและแลกเปลี่ยนกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารของไทย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี อย่างไร้พรมแดน
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ามีอะไรที่น่าสนใจกลับมาติดตามกันค่ะ
กระทรวงการคลังจัดงานเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนา ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ภายใต้แนวคิด อดีต ปัจจุบัน อนาคต เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวการพัฒนาบทบาทและภารกิจที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศตลอดหนึ่งศตวรรษครึ่ง
ปีนี้เป็นปีที่กระทรวงการคลังเนี่ยครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่กระทรวงการคลังครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ และเราก็ได้มีการจัดงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่นี่ผ่านมา สามสิบ ปีเนี่ยศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็มีการปรับปรุงนะครับ แล้วเราก็ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เราก็เลยอยากจะกลับมาจัดงานที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นวาระพิเศษครับ
ภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการที่ถ่ายทอดวิวัฒนาการของกระทรวงการคลังจากอดีตจนถึงปัจจุบัน และเปิดมุมมองสู่อนาคต องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์กรมหาชนหรืออบก.ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ในการผลักดันและส่งเสริมการลดก๊าซเรือนกระจกจากการจัดแข่งขันกีฬาในรูปแบบ Carbon Neutral Event เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่านสี่องค์กรกีฬา
การกีฬาแห่งประเทศไทย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะปลุกนะครับ สำนึกในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นโครงการที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เอาการกีฬาการท่องเที่ยวเข้ามาผูกกับการรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งก็ในในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
วันนี้เราทำเรื่องอีเวนต์นะฮะต่อไปก็รวมถึงภาคของกีฬาเนี่ย ยกตัวอย่างบางกีฬาเนี่ยใช้ไฟเยอะนะทำไงที่จะจัดแข่งขันที่ว่าอยู่ในกลางวันไหมอะไรเงี้ยนะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆแต่ก็ต้องดูบริบทของแต่ละประเทศด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่เข้าไปใน แทรกเข้าไปในเรื่องของกีฬาก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่ที่เห็นเรื่องของการ การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางกระทรวงทรัพย์ในการที่ลดเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกผมคิดว่านี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ภายใต้ความร่วมมือในครั้งนี้จะมีส่วนผลักดันการจัดแข่งขันกีฬาของไทย ให้ก้าวสู่มาตรฐานระดับสากล เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียน ในด้านการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
Talk Today ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า Talk to you.
กลับเข้ามารายการ Talk Today นะคะ เรายังอยู่ในบรรยากาศของงานสถาปนิก หกแปด ค่ะ ที่ต้องบอกว่ามีความคึกคักมากๆ ทั้งประชาชนทั่วไปและเหล่าสถาปนิกนักออกแบบ ก็มาเยี่ยมชมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ และข่าวนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ครบรอบ สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ยังคงตอกย้ำแนวคิดผู้รับผู้ให้ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่คุณไปรับบริการที่โรงพยาบาล คุณจะเป็นผู้ให้ในเวลาเดียวกันค่ะ
โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณหรือ เอส ไอ พี เอช ก้าวสู่ปีที่ สิบสี่ ย้ำแนวคิดผู้รับผู้ให้ได้มากกว่าการรักษาคือการให้ เดินหน้าขยายศักยภาพการรักษากลุ่มผู้ป่วยวิกฤตเฉพาะทาง ยกระดับการรักษาด้วย เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์
คนไข้เราเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนไข้ที่ต้องรับการทำหัตถการหรือการผ่าตัด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้หลังผ่าตัดก็ต้องได้รับการดูแล เราก็จะเริ่มขยายจะมีมีการสร้างตึกเพิ่ม มีการขยายออกไปเพื่อทำให้เรารองรับเตียงผู้ป่วยในได้มากขึ้น ตอนนี้เราก็ดูกับ ให้มันได้สเกลที่เหมาะสมสำหรับการสร้างตึกที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้
แล้วก็ให้มั่นใจได้ว่าผู้ป่วยที่มารับการรักษาที่นี่จะเป็นทั้งผู้รับ และผู้ให้ การรับก็คือรับบริการ ที่ได้มาตรฐานตาม มาตรฐานศิริราช ขณะเดียวกันก็สามารถเป็นผู้ให้ ก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นของท่านก็จะสามารถนำไปช่วยคนไข้ในฝั่งโรงพยาบาลศิริราชครับ
ในโอกาสที่ก้าวสู่ปีที่ สิบสี่ โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ได้สานต่อแนวคิด ผู้รับผู้ให้ สร้างมุมมองให้สังคมตระหนักถึงการเป็นผู้ให้ เพราะทุกครั้งที่มาโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ จะได้มากกว่าการรักษาคือได้ให้ การให้ที่ส่งต่อไปยังผู้ป่วยอีกมากมาย ที่โรงพยาบาลศิริราชให้มีโอกาสได้รับการรักษาด้วยเช่นกัน
คุณผู้ชมคะ การบินไทยค่ะ เขาจัดงาน The New World of Tomorrow นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้เห็นถึงการกลับมาของนิตยสารสวัสดีค่ะ หลายคนบอกว่าคิดถึงแล้วก็คุ้นเคยมากๆนะคะ รวมทั้งจะได้เห็นการปรับเปลี่ยนฝูงบินในอนาคตของการบินไทยด้วยค่ะ
ตลอดระยะเวลา หกสิบห้า ปีที่ผ่านมา บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ได้รับความไว้วางใจจากผู้โดยสารทั่วโลก และพร้อมเดินหน้าสู่อนาคตด้วยกลยุทธ์ที่ครอบคลุมและชัดเจน เพื่อปรับเปลี่ยนการดำเนินงานให้สอดรับกับความต้องการของนักเดินทางในยุคปัจจุบัน ซึ่งครอบคลุมการพัฒนาในหลากหลายด้าน ด้วยความมุ่งมั่นในการยกระดับประสบการณ์การเดินทางให้สมบูรณ์แบบในทุกมิติการก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบห้า ของการบินไทย พร้อมส่งต่อเอกลักษณ์ความเป็นไทยสู่ผู้คนทั่วโลกอย่างภาคภูมิ โดยจัดงาน The New World of Tomorrow เพื่อนำเสนอแนวทางใหม่ขององค์กรในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบห้า ปีแห่งการดำเนินงาน โดยมุ่งเน้นการยกระดับการเดินทางในทุกมิติ ทั้งในด้านประสบการณ์บนเที่ยวบินที่ผสานเสน่ห์ความเป็นไทยอย่างกลมกลืนกับเทคโนโลยีการบินล้ำสมัย เพื่อตอบโจทย์ผู้โดยสารยุคใหม่ได้อย่างครอบคลุม สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พร้อมตอกย้ำบทบาทในฐานะสายการบินของไทย ที่พร้อมแข่งขันในเวทีระดับสากล The New World of Tomorrow นับเป็นการฉายภาพการบินไทยในโฉมใหม่ ที่พร้อมจะก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคง แข็งแกร่ง และเติบโตอย่างสง่างาม เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเอกลักษณ์ความเป็นไทย สู่ผู้คนทั่วโลกอย่างเต็มภาคภูมิ ในฐานะสายการบินที่มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษามาตรฐานการบริการระดับสากล และก้าวสู่ยุคใหม่ ด้วยความเหนือระดับที่ทั่วโลกเชื่อมั่น
คุณผู้ชมคะปูนซีเมนต์ตราเสือนี่คนไทยเราคุ้นเคยและรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ก่อนจะพาทุกคนมาดูการชูกลยุทธ์และแนวคิดที่ชื่อว่า Smart Craftsmanship ค่ะ เพื่อที่จะทำให้มีการขับเคลื่อนธุรกิจปูนซีเมนต์ให้มีการเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ
เสือประกาศกลยุทธ์การตลาดและแบรนด์ชูแนวคิด Smart Craftsmanship ขับเคลื่อนธุรกิจปูนซีเมนต์สู่การเติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยเป้าหมายหลักในการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นำเสนอนวัตกรรมการก่อสร้างทุกการใช้งาน ให้ตอบโจทย์ทุก segment ทั้งแนวสูงและแนวราบ พร้อมมุ่งพัฒนายกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงานช่างก่อสร้าง สู่มาตรฐานสากล
ลูกค้าเราหลายท่านก็ยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้ว ความเป็นแบรนด์ตราเสือมันไม่ได้อยู่จำกัดเฉพาะปูนซีเมนต์ มันมีผลิตภัณฑ์มี solution หลากหลายที่เราสามารถตอบโจทย์การก่อสร้างในปัจจุบันได้นะครับ เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราทำตั้งแต่อดีตมาเนี่ย ถ้าเราเอากลับมา condense มันให้เราเห็นว่าจริงๆแล้ว purpose ของแบรนด์นี้เราต้องการส่งมอบอะไรให้กับสังคมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมก่อสร้าง มันเลยเป็นที่มาของแบรนด์นี้ที่เราเรียกว่า Smart Craftsmanship เราต้องการหลุดพ้นจากการเป็นปูนซีเมนต์ที่เหมือนคนอื่น เราต้องการสร้างแบรนด์นี้ให้เป็นแบรนด์สำหรับ New Generation เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นครับ แล้วก็การที่เราจะเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มใหม่ที่ซื้อบ้านไม่ได้ซื้อปูน มันต้องหาตัว media สักตัวหนึ่งขึ้นมา ก็เลย create Tiger Lifestyle ผ่านกระบวนการ partner กับดีไซเนอร์หลายท่านนะฮะ ออกมาเป็นเรื่องแฟชั่นบ้าง ออกมาเป็นเรื่องของ green บ้าง เช่นโครงการคิดจากถุงนะครับ สิ่งเหล่านี้เราเชื่อว่าแบรนด์เราจะเข้าถึงคนรุ่นใหม่ ได้มากขึ้น
กลยุทธ์ทางการตลาดและแบรนด์ปูนตาเสือ มุ่งสู่การเป็นผู้นำตลาดปูนซีเมนต์และวัสดุก่อสร้าง คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้บริการลูกค้าอย่างมืออาชีพครบวงจร และพัฒนาทักษะฝีมือช่างก่อสร้างให้ได้มาตรฐานระดับสากล มหาวิทยาลัยเกริกร่วมกับมหาวิทยาลัยอุมมุลกุรอ จัดโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมอาหรับ ณ นครมักกะ ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านภาษาอาหรับ และการเรียนรู้วัฒนธรรม พร้อมชูเป็นต้นแบบเยาวชนรุ่นใหม่ เชื่อมสัมพันธ์สู่ตะวันออกกลางกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ในโครงการนี้นะครับเอ่อเป็นโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมอาหรับนะครับ ซึ่งจัดขึ้นในปีที่สองแล้วนะครับ ณ นครมักกะฮ์เอ่อราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียสำหรับโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่มีความร่วมมือกันหลายฝ่ายครับ ทางประเทศไทยจะเป็นมหาวิทยาลัยเกริก ซึ่งมีวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพเอ่อมีบริษัทริยฮัตจำกัดครับ และทางประเทศซาอุดิอาระเบีย เราได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยอุมมุลกุรอนครมักกะฮ์ซึ่งจัดขึ้นในปีที่สอง ในปีนี้เอ่อเราดำเนินโครงการทั้งสิ้น สามสิบ วันครับ หนึ่ง เดือน ตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนเด็กๆจะได้เอ่อไปทำเอ่อพิธีอุมเราะห์นะครับ เป็นการแสวงบุญ นอกจากนั้นแล้วยังได้มีการเรียนรู้ภาษาอาหรับ และวัฒนธรรมของอาหรับอีกด้วยครับ นั้นนอกจากที่มีการเรียนการสอน มีการทำพิธีทางศาสนาอิสลาม แล้วยังมีกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้เอ่อเรียนรู้นะครับ เรื่องของภาษาวัฒนธรรม และการใช้ภาษาจริงในตลาดหรือกิจกรรมต่างๆ ที่ได้รับความรู้จากการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในสถานที่จริงอีกด้วยครับ
นอกจากนักศึกษาจะได้เรียนภาษาอาหรับจากทางมหาวิทยาลัยอุมมุลกุรอแล้ว นักศึกษายังได้มาเรียนการอ่านอัลกุรอานที่มัสยิดฮารอมกับเชคผู้เชี่ยวชาญ ด้านการอ่านอัลกุรอานและการท่องจำ ยิ่งไปกว่านั้น นักศึกษายังได้รับบัตรผ่านเข้าประตูเป็นกรณีพิเศษสำหรับการเรียนอัลกุรอาน พร้อมได้รับใบประกาศนียบัตรการเรียนอัลกุรอานด้วย
คุณผู้ชมคะมาเดินที่งานสถาปนิก หกแปด ต้องบอกว่า โอ้โห ไอเดียตกแต่งบ้านบรรเจิดมากๆ เดี๋ยวจะต้องกลับไป renovate บ้านซะหน่อยค่ะ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวเดี๋ยวกลับมานะคะ
นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการ นายวุฒิไกร รีวิรพันธ์ ปลัดกระทรวง และนางสาวนุสรา กาญจนกูล อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา ร่วมเปิดศูนย์บริการทรัพย์สินทางปัญญาครบวงจร หรือ ไอ พี วัน เพื่อยกระดับบริการด้านทรัพย์สินทางปัญญาให้ครอบคลุมทุกมิติ
วันนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับ สถาปนาครบรอบ สามสิบสาม ปีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ แล้วก็ได้เปิดศูนย์อำนวยความสะดวกนะครับสำหรับการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ไอ พี วัน ขึ้นมาที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีทรัพย์สินทางปัญญาค่อนข้างน้อยมากนะครับยังยังยังถือว่าน้อยอยู่ เราควรจะต้องมีมากขึ้นนะการเปิดศูนย์อำนวยการเนี่ยก็สามารถทำให้คนเข้ามาให้มาใช้บริการได้มากขึ้น เข้ามาถึงเนี่ยถ้ายังไม่ค่อยมั่นใจอะไรก็มีศูนย์บริการให้คำปรึกษาก่อน ไม่ว่าสินค้าเกษตรเองก็ควรจะต้องมีนะครับสินผมอยากให้ใครคิดเรื่องใหม่ๆได้ หลงลับแลหลงอะไรก็ตามทุลงทุเรียนนะฮะจันทบุรีอะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถจะมาจดทรัพย์สินทางปัญญาได้ก็อยากจะบอกนะครับ
การเปิดศูนย์ ไอ พี วัน สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างระบบทรัพย์สินทางปัญญาไทย ให้เข้มแข็งและได้มาตรฐานสากล สนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล ซอฟต์พาวเวอร์ และเศรษฐกิจ อี เอส จี ในการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นเครื่องมือสร้างมูลค่าเพิ่ม ซึ่งจะช่วยยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืน
Talk Today
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
Talk Together.
คุณผู้ชมคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดงานเพื่อต้อนรับการเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบของประเทศไทยค่ะ กับ ที ยู Care and Aging Society ธรรมศาสตร์ เพื่อนร่วมทางสังคมสูงวัยค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดงานแถลงข่าว Kick Off โครงการ ที ยู Care and Aging Society ธรรมศาสตร์เพื่อนร่วมทางสังคมสูงวัย โดยการบูรณาการทรัพยากรจากหลากหลายคณะ และหน่วยงานเป็นหนึ่งเดียวตามค่านิยมวัน ที ยู เพื่อเป็นกลไกสนับสนุนทางด้านบริการวิชาการ บริการสังคมตลอดจนการสื่อสารสังคม
วันนี้เราพยายามที่จะบอกให้ ทุกหน่วยงานในธรรมศาสตร์พยายามที่จะมีมุมหนึ่งที่คิดถึงเรื่องนี้ เช่นผมยกตัวอย่างนะครับเราต้องมีมุมที่คิดเรื่องการทำวิจัยเพื่อตอบโจทย์นะฮะสังคมผู้สูงอายุ มีมุมที่คิดถึงเรื่องการผลิตหรือสร้าง สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆที่จะสามารถนำไปปรับปรุงประยุกต์ใช้เพื่อดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในมุมที่จะป้องกันทั้งในมุมของการฟื้นฟูทั้งในมุมของการบำบัดบำบัดรักษา เราก็จะเป็นการบริการที่ดูแลผู้สูงอายุแบบที่เรียกว่าครบวงจรเพราะว่าจะมีหมอมาประจำวอร์ดด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ จะเป็นการดูแลอย่างถูกต้องเหมาะสมพยายามสร้างสังคมสำหรับผู้สูงอายุให้อยู่ในคุณภาพชีวิตที่ดี
และในฐานะมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชน ธรรมศาสตร์มีหน้าที่และความรับผิดชอบโดยตรงต่อโจทย์ใหญ่ของประเทศ จึงยินดีที่จะระดมสรรพกำลังตลอดจนทรัพยากร เพื่อเข้ามาเป็นกำแพงพิงหลังให้กับประชาชน ในการรับมือกับปัญหาสังคมผู้สูงวัย
องค์กรเล็กๆ หรือว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ใดๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกไหมคะว่าเป็นช่วงเวลาที่แข่งขันยากเติบโตยากเหลือเกิน ก่อนจะแนะนำโครงการนี้ค่ะ จากทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนนะคะ นั่นก็คือโครงการเร่งสปีด เอส เอ็ม อี ไทยให้เติบโตด้วยนวัตกรรมค่ะ
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ร่วมกับสถาบันเพิ่มผลิตแห่งชาติและบริษัททริสคอร์ปอเรชั่นจำกัด เดินหน้าพัฒนาและสนับสนุนผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดย่อมในการยกระดับศักยภาพด้านนวัตกรรมควบคู่กับการเพิ่มผลิตภาพอย่างเป็นระบบเพื่อเติบโตสู่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางอย่างมั่นคงและสามารถแข่งขันได้ทั้งในประเทศและระดับสากลผ่านโครงการเร่งสปีด เอส เอ็ม อี ไทยให้เติบโตด้วยนวัตกรรม ซึ่งได้ออกแบบกิจกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อเรียนรู้พื้นฐานแนวคิดการพัฒนาก่อนรับการประเมินเป็นสองรูปแบบ ได้แก่การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการแบบลงพื้นที่ และการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ด้วยตนเอง โดยสามารถต่อยอดองค์ความรู้แต่ละกระบวนการได้อย่างต่อเนื่อง
ใครที่มีใจรักในการทำอาหารอยากจะเป็นเชฟมืออาชีพฟังทางนี้ค่ะ กับโครงการ Future Chef of the World สองพันยี่สิบห้า นะคะ เขาจัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาเชฟที่มีใจรักในการทำอาหารค่ะ สามารถที่จะผสมผสานวัตถุดิบท้องถิ่นเข้ามาได้อย่างสร้างสรรค์ และสามารถสร้างนวัตกรรมทางด้านอาหารได้ด้วยนะคะ รวมทั้งจะมีการมอบทุนเพื่อไปพัฒนามากกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ
The Food School Bangkok เปิดตัวโครงการระดับชาติ Future Chef of the World สองพันยี่สิบห้า เพื่อเฟ้นหาและผลักดันเชฟคนไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับนานาชาติ ภายใต้แนวคิด Rethink Culinary Sustainability ผนึกกำลังสองพันธมิตรยักษ์ใหญ่ในวงการอาหารและธุรกิจค้าส่งวัตถุดิบ ได้แก่กลุ่มน้ำตาลมิตรผล และ Go Wholesale พร้อมมอบทุนการเรียนทำอาหารรวมมูลค่ากว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาท โดยเปิดรับสมัครผู้สนใจทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
เราต้องการที่จะ recognize เชฟที่มี special talent นะครับ แล้วก็ ให้เขาได้มา engage กับ real world นะครับก็เป็นการ train เชฟที่มีส่วนของภาคปฏิบัติด้วยเยอะหน่อยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะบริษัทมิตรผลแล้วก็ Go Wholesale นะคะแล้วก็ ที่ได้มาสนับสนุนโรงเรียนนะคะก็จะเป็น จุดเริ่มต้นที่เราจะสร้าง industry นะคะสร้างอุตสาหกรรมของอาหารสร้างอาหารที่เป็น สิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วเราก็จะเป็นประเทศไทยที่อยู่บน map ไม่แพ้ใครในโลกนะคะก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็
ขอบคุณครับ
ทาง ผู้ให้การสนับสนุนด้วยค่ะ
โครงการ Future Chef of the World สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขัน แต่เป็นพื้นที่แห่งโอกาสสำหรับผู้มี passion ในการทำอาหาร โดยเปิดโอกาสให้ผู้เข้าแข่งขันได้เรียนรู้จากหลักสูตรมาตรฐานระดับโลก พร้อมคำปรึกษาจาก Celebrity Chef และเชฟมืออาชีพ จาก The Food School เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ กล้าคิด กล้าทำ และเติบโตอย่างยั่งยืนในเวทีระดับนานาชาติ
ตาสองชั้นถ้าถามว่าเริ่มทำได้ตั้งแต่อายุเมื่อไหร่นะครับก็ สามารถทำได้ตั้งแต่คนไข้มีบรรลุนิติภาวะเลยก็คือสามารถดูแลตัวเองได้ระหว่างการผ่าตัดไม่มีความกลัวหรือมีความตระหนกตอนอยู่ห้องผ่าตัดนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราผ่าตัดตั้งแต่เด็กจนเกินไปครับโครงสร้างของบริเวณตาของเด็กๆครับมันจะยังมีการพัฒนาอยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่โตขึ้นแล้วเนี่ยชั้นตาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อยครับก็เลยอยากให้การพัฒนาของบริเวณชั้นตาเนี่ยดูเข้าที่ก่อนถึงจะเริ่มมาทำการผ่าตัดครับก็ในกลุ่มของเด็กที่อายุน้อยๆนะครับเราจะใช้เทคนิคของการ eye lock นะครับก็เป็นการกรีดแผลเล็กๆนะครับบริเวณเปลือกตาแล้วก็ทำการล็อกชั้นตานะครับให้แน่นนะครับอยู่คงทนถาวรนะครับโดยใช้จุดเพียงสามจุดเท่านั้นครับผม
คุณผู้ชมคะนี่กรชอบมาก ๆ เลยนะคะกรอยู่ที่บูธของ Zillion Innovation ค่ะ ซึ่งต้นไม้ด้านหลังนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปประดับตกแต่งภายในบ้านได้ โดยที่ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะ แต่ว่าเป็นของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคืองานสถาปนิก หกแปด ที่กรพามาดูบรรยากาศกันในวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ รวมทั้งขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานั่นก็คือ Regene Collagen และจาวิรัตฟู้ดส์ค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today นะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง AMARINTV HD สามสิบสี่ วันนี้ก็ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.